สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาหลังจากที่เราพักผ่อนกันมาในวันหยุดยาวนะครับ วันนี้เรามาพบกันในวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2559 กับผมกิติกร ณัฐวงศ์และคุณดารณีโตรื่นครับ
ค่ะหลังจากวันหยุดยาวนะคะต่อจากนี้ก็คือเป็นช่วงของการเปิดภาคเรียนแล้วค่ะคุณกิติกรทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็ได้ส่งหนังสือถึงเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือช่วงของการเปิดเทอมนี้ค่ะโดยกำชับให้โรงเรียนทุกแห่งนะคะดูแลอาคารสถานที่และเฝ้าระวัง4กรณีพิเศษค่ะ
ครับผม
ดร.สุเทพชิตยวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เปิดเผยว่าทางด้านนายการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ลงนามในคำสั่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนส่งถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั่วประเทศเพื่อกำชับการเตรียมความพร้อมรับเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2559 เนื่องจากในระหว่างปิดภาคเรียนนะคะก็ได้เกิดภัยธรรมชาติภัยพิบัติโรคระบาดโรคติดต่อขึ้นในหลายพื้นที่และอาจทำให้อาคารวัสดุอุปกรณ์ต้นไม้และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนเกิดความชำรุดเสียหาย รวมถึงอาจมีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลสายไฟขาดจนเป็นอันตรายแก่นักเรียนจึงแจ้งให้สถานศึกษาในสังกัดค่ะได้เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเพิ่มเติมจากที่เคยได้ดำเนินการปกติก็คือการดูแลสภาพแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่นปลอดภัยกำจัดต้นไม้ที่เป็นพิษโดยรอบบริเวณโรงเรียนซ่อมแซมอาคารเรียนระบบไฟฟ้าระบบน้ำระบบเครื่องเล่น กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายสำรวจจุดอันตรายที่ลับตาสุ่มเสี่ยงก่อเหตุทั้งเส้นทางไปและกลับของนักเรียนพร้อมทั้งนะคะได้ประสานหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดตรวจสุขภาพคัดกรองสุขภาพนักเรียนรวมถึงพิจารณาประกันชีวิตของนักเรียนให้ครอบคลุมทุกด้านนอกจากนี้ก็ได้เน้นย้ำให้เฝ้าระวังเป็นกรณีพิเศษทั้งหมด4เรื่องค่ะก็คือการพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลที่มีความแพร่หลายเข้าสู่กลุ่มเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาไปจนถึงมหาวิทยาลัยในเทศกาลแข่งขันฟุตบอลยูโร 2016 ต่อมาก็เป็นโรคของไข้เลือดออกอุบัติเหตุทางรถยนต์และรถจักรยานยนต์และนักเรียนก่อเหตุทะเลาะวิวาทโดยขอให้โรงเรียนนะคะหามาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดเพื่อความไม่ประมาทค่ะ